สวัสดีค่ะแม่แอนค่ะ วันนี้นะคะแม่แอนจะมารีวิวเครื่องปั๊มนม Attitude Mom รุ่น Little Plus Pro นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนามาจากตัว Little Plus เดิมนะคะ ซึ่งมันมีฟังก์ชันที่แบบว่าดีขึ้นยังไงนะคะ มีอะไรที่พิเศษขึ้นกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังกันเนาะแต่นอกจากนั้นนะคะยังมีการรีวิวตัวช่วยดีๆ ที่จะทำให้คุณแม่เนี่ยสามารถปั๊มนมได้โดยที่ไม่ต้องใช้มือเลยแบบว่า hand free กันไปเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ อ่าท่าแด แอน unbox มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่มาในเซตของเครื่องปั๊มนม Little Plus Pro เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรมาให้บ้าง อย่างแรกนั่นก็คือเป็นเซตกรวยปั๊มนมมีให้ทั้งหมด สอง อัน และแน่นอนว่าเอกลักษณ์ของ Attitude Mom นั่นก็คือซิลิโคนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งไซส์กรวยมาตรฐานเนี่ยเขาให้มาเป็นที่ขนาด ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร นะคะ เราสามารถอัปเกรดไซส์ตามขนาดหัวนมเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการปั๊มนมได้มากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากเซตนี้แล้วนะคะ เขาก็ยังมีนี่จุกนมเนี่ยสามารถประกอบเข้าไปเป็นขวดนมทานปกติได้เลยนะอ่านอกจากนั้นนะคะก็จะมีสายอะแดปเตอร์ที่ใช้กับไฟบ้านนะคะ ก็จะเป็นหัวที่เสียบแบบนี้ อันนี้ก็เสียบสองขาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นสายอะแดปเตอร์ที่ชาร์จไฟจาก power bank นะคะ เผื่อแบบคุณแม่คนไหนแบบว่าพกไปข้างนอกบ้านแบตหมดฉุกเฉินเลยประมาณนี้นะคะ มี power bank สำรองอะไรเงี้ยก็สามารถปั๊มนมต่อไปได้เหมือนกันนะคะ นอกจากนั้นยังมีสายปั๊มซึ่งรุ่นเนี้ยเขาปั๊มได้ทั้งปั๊มเดี่ยวและปั๊มคู่ อันนี้เป็นสายปั๊มแบบปั๊มคู่ก็คือจะเป็นตัว Y แบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็คือต่อเข้ากับตัวเครื่อง ด้านนี้สองข้างเนี่ยต่อเข้ากับกรวยปั๊มนมก็สามารถปั๊มเป็นปั๊มคู่ได้เหมือนกัน ส่วนอีกสายหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นปั๊มเดี่ยวนะคะ ต้องแยกกันแบบนี้ ส่วนของตัวเครื่องปั๊มนมนะคะ ก็ต้องบอกว่าสีสันสดใสซาบซ่า เขาบอกว่าเป็นการฉีกกฎของการทำเครื่องปั๊มนมเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องปั๊มนมของ Attitude Mom ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องสีขาวเนาะ อันนี้เขามากับสีใหม่เป็นสีฟ้าสดใสสีฟ้า Caribbean Blue เลยค่ะ อ่าทีนี้นะคะเรามาพูดถึงสเปคของเครื่อง Little Plus Pro บ้าง อย่างที่แอนเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นเนาะว่ามันเป็นตัวอัปเกรดมาจาก Little Plus เดิมนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดตั้งแต่ตอนแรกเลยว่ามันแบบว่าซื้อใจแบบคุณแม่มาก พร้อมที่แบบจะจะเปย์เงินอัปเกรดนั่นก็คือการมีแบตเตอรี่เข้าไปในตัวเครื่องนะคะ มันทำให้แม่อย่างเราเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น คิดดูสิถ้าเราจะต้องพกเครื่องปั๊มนมออกนอกบ้าน เราจะต้องวอลแวร์หาปลั๊ก มันก็ไม่สะดวกใช่ปะแต่เครื่องนี้จบ เราแค่แบบว่าชาร์จไฟวันละครั้งแค่นั้นเอง มันสามารถอยู่ได้กับเรานะคะ ปั๊มนมกลับบ้านมีของฝากลูกให้ได้แน่นอน และที่สำคัญเมื่อเราจับคือตัวเครื่องขึ้นมาแล้ว แม่รู้สึกเลยว่าน้ำหนักมันเบามากเวอร์ น้ำหนักตัวเครื่องแค่ สองร้อย สี่สิบจุดห้า กรัมแค่นั้นเอง คือแบบเบากว่าแบบหมูสามขีดเองอะปกติเราทำกับข้าวมื้อนึงใช้หมูสับสามขีดแล้วอะเออนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมาครบทุกฟังก์ชันการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นโหมดดูด โหมดกระตุ้น โหมด two in one หรือโหมดรีดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ไม่ต้องกลัวเลยว่า เอ้ยปั๊มแล้วน้ำนมจะไม่เกลี้ยงเต้าหรือเปล่า ราคามันถูกแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ มาถึงเรื่องแรงดูดนะคะ แรงดูดของเครื่อง Little Plus Pro เนี่ยอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ เอ็ม เอ็ม เอช จี ซึ่งแน่นอนแหละว่าแรงดูดน้อยกว่ารุ่นพี่ๆ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Mirror Light หรือรุ่น Galaxy นะคะ ก็คือตามราคาแหละแปรผันตามกันนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่ารุ่นนี้แอนทดลองใช้มาแล้วนะคะ ถึงแม้แรงดูดจะไม่ดีเท่ารุ่นพี่ๆนะคะ แต่ก็สามารถเกลี้ยงเต้าได้เหมือนกันนะคะ โดยที่เราอาจจะเพิ่มเวลาไปสัก ห้า นาที สิบ นาที มากกว่าเดิมนิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะ แอนลองมาแล้ว โอเคเลยค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ คุณแม่ก็อาจจะอยากฟังแล้วเนาะว่าโหมดหรือฟังก์ชันการทำงานของเจ้าตัวเครื่อง Little Plus Pro เนี่ยมันทำงานอะไรยังไงบ้างนะคะ เขามีทั้งหมด สี่ โหมดอัจฉริยะเหมือนกันนะคะ อย่างที่แอนบอกไปนะคะ โหมดแรกเนี่ยนั่นก็คือการกระตุ้นน้ำนมมันเหมือนการเราวอร์มเครื่องอะค่ะ ซึ่งจังหวะการทำงานของมันมันก็จะเป็นการดูดสั้นๆ ตืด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 เป็นการวอร์มเหมือนให้เครื่องปั๊มนมเนี่ยทำความรู้จักกับหนมนมของเราเนาะให้รู้ว่าเฮ้ยฉันกำลังจะปั๊มเธอแล้วนะ จงเตรียมพร้อมนะตอนนี้นะคะ โหมดที่สองนั่นคือโหมดการดูดนะคะ พอเรากระตุ้นไปแล้วสักพักหนึ่งนะคะ อาจจะสักห้านาทีเนาะแอนก็จะเปลี่ยนมาเป็นโหมดดูดนะคะ อันนี้แหละน้ำนมมันเหมือนแบบพร้อมแล้วเขาทำความรู้จักกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มันก็จะทำการดูดยาวๆฟืดฟืด เสียงตรงนี้เนี่ยคุณแม่จะรู้เลยว่าน้ำนมเนี่ยมันจะแบบว่าไหลออกมาเร็ว แล้วก็ไหลออกมาแบบว่าเป็นแบบ พรั่งพรูมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนโหมดที่สามมันเป็นการโหมดที่มันเป็นโหมดที่ mix กันระหว่างโหมดกระตุ้นและดูด เขาเรียกว่าโหมด two in one นะคะ มันก็จะกระตุ้น ห้า ครั้งดูด หนึ่ง ครั้งนะคะทำให้การปั๊มนมเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายที่ทุกคนกังวลว่าเฮ้ยนมมันจะเกลี้ยงเต้าหรือเปล่า เราปรับไปที่โหมดรีดน้ำนมนะคะ มันก็จะเป็นการดูดยาวๆแบบล้ำลึกถึงแบบว่าต่อมท่อน้ำนมลึกๆเข้าไปอีกยิ่งขึ้นนะทำให้การปั๊มนมเนี่ยมีประสิทธิภาพที่สุดเลยค่ะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ คุณแม่สังเกตเห็นปุ่มตรงกลางนี้ไหมมันเป็นปุ่มเทอร์โบค่ะ ปุ่มนี้เมื่อเรากดแล้วนะคะ มันจะทำให้การปั๊มนมของเราเนี่ยเร็วขึ้นและแรงขึ้นนะคะ และแน่นอนว่ามันก็อาจจะมีการกินแบตเตอรี่มากขึ้นแค่นั้นเองค่ะ พูดกันมาก็เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังราคากันดีกว่าสำหรับราคาของเครื่องปั๊มนม Little Plus Pro นะคะ อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เรียกว่าถูกกว่ารุ่นพี่ใหญ่อย่างรุ่น Galaxy เนี่ยเกือบครึ่งกันเลยนะคะ ถ้าคุณแม่คนไหนนะคะ ต้องการหาเป็นเครื่องหลักหรือเครื่องรองแม่แอนว่าเหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามไปที่เพจของ Attitude Mom ได้เลยนะคะ แล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อเดี๋ยวแม่แอนลงไว้ให้ description ข้างล่างนะคะ แต่ว่ายังไม่จบเท่านั้นนะ เดี๋ยวเราจะมีตัวกรวยปั๊มนมที่จะทำให้เรานะปั๊มนมโดยที่ไม่ต้องใช้มือเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ แต่ก่อนนะคะ คุณแม่ก็คงจะคุ้นชินกับการใช้กรวยปั๊มนมแบบนี้ปั๊มนมเนาะอันนี้แม่แอนทำให้ดูนะคะ เวลาเราปั๊มนมแบบนี้เราก็ต้องใช้มือมือหนึ่งประคอง เหลือแค่มือเดียวในการทำกิจวัตรอื่นๆ ไม่ว่าจะดูแลลูกทำกับข้าวทำอะไร ซึ่งแน่นอนแหละว่ามันไม่ถนัด เราจะต้องเสียเวลาในการปั๊มนม สามสิบ นาทีไปฟรีๆ โดยที่นั่งอยู่กับที่ เต็มที่ก็คือใช้มือไถมือถือช้อปปิ้งออนไลน์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่มันจะง่ายขึ้นมากๆ ถ้าคุณแม่มีตัว hand free ที่เรียกว่า Easy Day ของ Attitude Mom นะคะ ตัวนี้เนี่ยเพียงแค่ยัดเข้าไปในชุดชั้นในต่อสายกับเครื่องปั๊มนมไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ได้ของ Attitude Mom นะคะ เราก็จะทำให้เราสามารถแบบว่าปั๊มนมได้โดยที่ไม่ต้องจับอีกเลยนะคะ เพราะว่ามันยัดอยู่ข้างในเนี่ย เวลาใส่แล้วมันก็จะแบบดุมๆแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถปั๊มนมทำกับข้าวทำงานหรือแม้กระทั่งขับรถออกไปนอกบ้านนะคะทำให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้เรามาดูตัว Easy Day ดีกว่าค่ะเอ่อยังคงเป็นซิลิโคนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เนี่ยคือเป็นจุดที่หัวนมเราจะใส่เข้าไป ซึ่งสามารถปรับเป็น สอง ขนาดได้นะคะ ก็คือ ยี่สิบสี่ มิลกับ ยี่สิบเจ็ด มิลนะคะ เมื่อเปิดออกมาแล้วเนี่ย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ คือถ้าใครใช้เครื่องปั๊มนมกรวยปั๊มนมของ Attitude Mom ก็น่าจะเข้าใจตัวเครื่องได้ไม่ยากเลยนะคะ เราก็ใส่เนี่ยประกอบส่วนประกอบมันก็มี ลักษณะคล้ายๆกันนะคะ มีวาล์วมีฝาซิลิโคนกันย้อนอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งในขวดนี้เนี่ยเราสามารถปั๊มนมบรรจุได้ครั้งละสี่ออนนะคะ เวลาใช้ก็คือเสียบสายเข้าไปง่ายๆปกติเลยนะคะ แล้วก็ยัดเข้ากับเสื้อแค่นี้นะคะง่ายสบายมากเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการรีวิวเครื่องปั๊มนมรุ่น Little Plus Pro นะคะ แล้วก็กรวยซิลิโคนรุ่น Easy Day นะคะ หวังว่ารีวิวนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่ทุกท่านนะคะ และถ้าคุณแม่ทุกท่านนะคะ อยากติดตามสาระดีๆรีวิวดีๆ สินค้าดีๆสำหรับแม่และเด็กนะคะ ก็ติดตามได้ที่ MadameAnn ทั้งทาง YouTube และทาง Facebook สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง ไอ จี และก็ Facebook นะจ๊ะ